ตอนแรก ฉันคิดว่า ถ้ามีลูก คุณจะเปลี่ยนพฤติกรรม แต่ตอนนี้ ลูกฉันไม่อยู่แล้ว คุณได้ยินไหม ว่าลูกฉันไม่อยู่แล้ว คุณกลับไปได้แล้ว บ้านนี้ไม่ต้อนรับคุณ
มึงจะออกไปไหม กูบอกให้มึงออกไปไง
พี่รู้ว่าอีฟเสียใจ พี่ก็เสียใจเหมือนกัน
คุณไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกของฉันหรอก แล้วฉันก็ ไม่มีวันให้อภัยคนอย่างคุณ ตอนนี้ ฉันให้คุณเป็นอิสระแล้ว